มีใครพาน้องๆถวายไตรจีวรวันนี้อาจารย์จะเป็นคนแรกที่จะพาให้น้องๆได้บุญก่อนน้องๆรู้ไหมคะว่าบุญแห่งไตรจีวรคือบุญที่ใหญ่มากๆวันนี้อาจารย์บอกเลยนะคะว่าถ้าน้องๆได้ร่วมถวายไตรจีวรแล้วกล่าวคำถวายกับอาจารย์หลายๆอย่างในชีวิตของน้องๆจะมีแสงสว่างขึ้นและในชาติภพหน้าน้องๆไม่ต้องกลัวนะคะน้องๆจะมายืนอยู่ในตำแหน่งที่อาจารย์ยืนอยู่ในวันนี้ดังนั้นวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนเปล่งวาจาออกมาถ้าอาจารย์พูดอะไรพูดตามอาจารย์เลยนะลูกนะนะคะเพื่อบุญของพวกหนูเองนะคะนะทุกคนพร้อมไหมคะ พนมมือพร้อมกันนะคะ แล้วพูดตามอาจารย์นะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ทุกคนบอกชื่อนามสกุลตัวเองค่ะ ข้าพเจ้านางสัตติกาวสัน ขอน้อมถวาย ไตรจีวร พร้อมธูปเทียนไฟแช็ก และขอแบ่งบุญกุศล ที่ลูกได้สร้างสมมา ให้ถึงแก่ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน องค์เทพเทวา ครูบาอาจารย์ เทว วดาประจำตัว เทวดาประจำตัว เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าป่าเจ้าเขา นาคีนาคา นาคีนาคา ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ท่านพญายมราช ท่านพญายมราช องค์เทพเทวา องค์เทพเทวา เจ้าขา เจ้าขา วันนี้ ลูกตั้งใจ ลูกตั้งใจ นำบุญนี้ นำบุญนี้ มาถวายแด่ท่าน มาถวายแด่ท่าน ขอท่านโปรดรับ ขอท่านโปรดรับ เมื่อรับแล้ว เมื่อรับแล้ว จงปกปักรักษา จงปกปักรักษา คุ้มครอง คุ้มครองดวงชะตาของลูก ดวงชะตาของลูก ให้รอดพ้นปลอดภัย ให้รอดพ้นปลอดภัย จากเพศภัยพาน จากเพศภัยพาน นับจากวันนี้ไป นับจากวันนี้ไป ขอให้ชีวิตของลูก ขอให้ชีวิตของลูก จงมีแต่แสงสว่าง จงมีแต่แสงสว่าง มีผู้อุปการะคุณ มีผู้อุปการะคุณ มีความสุข มีความสุข มีความเจริญ มีความเจริญ สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง ตราบสิ้นนิรันดร์เทอญ ตราบสิ้นนิรันดร์เทอญ สาธุ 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 โอเคนะคะ วันนี้ถือว่าพวกคุณได้รับบุญใหญ่กันทุกคนนะคะ น้องๆค่ะเดี๋ยวถ้าหนูกินข้าวรับของเสร็จแล้ว ถ้าใครไม่ลืมช่วยเอาน้ำอะไรก็ได้นะ สมมุติหนูกินน้ำหมดขวดแล้วต้องกินให้หมดนะลูก และหนูเอาไปเติมน้ำก๊อกนะคะลูก เอาไปสักครึ่งขวดแล้วหนูไปตามต้นไม้ แล้วหนูก็บอกเลยว่า พระแม่ธรณีเจ้าขาบุญสำเร็จแล้ว ขอท่านเมตตาลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะ แล้วอยากขออะไรก็ขอได้เลยนะคะ ลูกเนาะวันนี้อาจารย์ขอเป็นตัวแทนพาทุกคนทำความดี แล้ววันนี้อยากให้น้องๆขอบคุณคุณเก่งนะคะนี่นะคะ เจ้าภาพของเรานะคะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งอายุเท่าไหร่คะ ไม่อยากพูดอายุ เอางี้แล้วกัน เราลงมติให้15หรือ16ดี
25ก็ได้ค่ะ
เอา25ก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ คุณเก่งนะคะได้มาพาเอาของนะคะ ชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะนำของมาแจกให้น้องๆ อาจจะไม่ได้มากมายนะคะ อาจจะไม่ได้ให้ตลอดชีวิต แต่บอกเลยนะคะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่าง เมื่อวันหนึ่งพวกเราเหลือ พวกเราจึงแบ่งปัน แล้วอาจารย์ขออวยพรนะคะ น้องๆทุกคนค่ะวันหนึ่งจำภาพนี้เอาไว้นะลูก บอกกับตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นคนดี ฉันจะต้องมีความทะเยอทะยานให้มากกว่านี้ ตั้งใจเรียนให้มาก เพราะวันหนึ่งฉันจะมายืนอยู่ตำแหน่งนี้ ฉันจะเป็นผู้ให้เหมือนที่อาจารย์ให้ในวันนี้ ถูกใจไหมคะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อาจารย์จะรอดูนะคะ จะรอดูความสำเร็จของน้องๆนะคะ อาจารย์บอกเลยว่า แม้ว่าชาติกำเนิดของเราแตกต่างกัน แต่ทุกคนถึงที่หมายพร้อมกันได้นะคะ อาจารย์หวังเหลือเกินว่าวันหนึ่งน้องๆจะมีโอกาสมายืนอยู่ในตำแหน่งผู้ให้ อยากให้ถึงวันนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ให้เจ้าภาพกล่าวอะไรสักคำหนึ่งดีไหมหรือให้น้องๆร้อง Happy Birthday ให้ดีไหม
ให้น้องๆบ้างดีกว่า
อยากให้น้องๆร้อง Happy Birthday ดีกว่าเนาะ
ขอบคุณอาจารย์นะคะ ขอบคุณคุณเก่งนะคะ และก็คณะทุกท่านนะคะ ที่นำสิ่งดีๆมาให้กับลูกๆบ้านราชาวดีหญิงวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เด็กๆเดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday ร้องเพลงพอวันเกิดให้กับพี่เก่งนะคะ เสียงดังฟังชัด เสร็จแล้วเราไปรับก๋วยเตี๋ยวมานั่งทานแล้วเดี๋ยวพี่ๆก็จะมีไส้กรอกเสิร์ฟให้มีส้มให้ พร้อมนะคะ พร้อมกันดังๆ1 2 3
ขอบคุณมากๆค่ะ ตาแตกเลย ขอบคุณน้องๆมากเป็นเสียงที่เพราะที่สุด เป็นเสียงเพลงที่เพราะที่สุดเลย แล้วสัญญาว่าจะมาฟังอีกนะคะ จะมาฟังอีกนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ ขอขอบคุณ
นะคะร้องเพลงขอบคุณก่อนแล้วก็ค่อยร้องข้าวทุกจานแล้วก็ไปรับก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ร้องเพลงขอบคุณพี่เก่งแล้วก็คณะนะคะ1 2 3 1 2 3แล้วก็ทุกจาน1 2 3 1 2 3 สองสาม เดี๋ยวทยอยไปรับก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ค่ะ ก็ เดี๋ยวขอฝากน้องๆแป๊บนึงนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ของพี่เครือจ๋า ค่ะนะคะค่ะค่ะ แล้วเก่งก็ขอขอบคุณทุกๆคนพี่ๆทุกคนด้วยนะคะที่มาวันนี้รู้สึกพลังบุญ ที่แบบ เดี๋ยวพอน้องหยิบก๋วยเตี๋ยวเสร็จเดี๋ยวค่อยเอาไส้กรอกให้น้องนั่งก่อน
นี่ครับเดี๋ยวไปดูก๋วยเตี๋ยวที่พี่เครือเอามานะครับ
ใช่ไหมคะดีจะได้สร้างอันนี้
อ้าวทำไมมือเธอไม่ ไปรับกับข้าวให้เขากันเลย
นี่นะครับที่นี่คือบ้านราชาวดีหญิงนะครับอยู่แถวแถว ชลประทานนะครับนี่นะครับ นี่คือก๋วยเตี๋ยวนะครับที่พี่เครือได้เอามานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวข้างบนนี้ตอนนี้อาจารย์กำลังแจกไส้กรอกนะครับให้เด็กๆนะครับคนละ1ถ้วยเดี๋ยวไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมตามไปนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์อยู่ที่บ้านราชาวดีใช่ปะ นะคะบ้านราชาวดีนะคะ
ราชาวดีหญิง
จะอยู่แถวแถวปากเกร็ดนะคะ โซนนี้เมื่อไหร่ที่เราเข้ามานะคะ จะมี ของผู้ชายของผู้หญิง วันนี้นะคะ เรามาที่บ้านราชาวดีของผู้หญิงนะคะ อาจารย์อยากบอกทุกคนแบบนี้นะคะว่าการทำความดีหรือการสะสมบุญบารมีไม่จำเป็นแค่ไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเวลา3 วันไปบวชชีพราหมณ์บอกเลยนะว่าแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคุณเลย แต่ถ้าคุณเอาชีวิตของคุณมาอยู่กับน้องๆเนี่ยดูสิครับน่ารักกันทุกคนเลย อายุเท่าไหร่กันแล้วคะลูก อายุกันเยอะหรือยังคะ
7 ถึง 18 ปี
17 18โอ้ยรุ่นเดียวกันเลย ใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่ง14 <laughs> น้องๆนะคะก็จะบอกว่าที่นี่นะคะก็จะเป็น ต้องบอกว่าหนึ่งเป็นเด็กกำพร้าส่วนหนึ่งแล้วก็พิเศษก็คือน้องจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนพวกเรานะคะเหมือนที่อาจารย์พูดให้พรตรงนั้นว่า เรามีโอกาสที่เหนือกว่าน้องๆคือเราได้ครบเรามีทั้งสมองเรามีทั้งมือครบทุกอย่างแต่น้องๆเขามาไม่ครบ เขาได้มาแค่บางอย่างดังนั้น เด็กเหล่านี้เขาเลยไม่มีโอกาสมากเหมือนพวกเรา อาจารย์แค่อยากจะให้กำลังใจว่าถ้าวันนี้คุณไม่ได้อยู่ในบ้านเหล่านี้คุณมาครบองค์ประกอบทุกอย่างเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ใช้ศักยภาพของตัวคุณเองอาจารย์แค่บอกว่าอย่าเพิ่งท้อถ้าเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตเพจของอาจารย์พยายามให้ความรู้พวกคุณเยอะเหลือเกินนะคะไม่ว่าลองเปลี่ยนเบอร์ดูลองจัดฮวงจุ้ยดูลองขอตัวช่วยดูซึ่งของเหล่านี้คุณทำได้ทุกคนเกิดมาไม่ได้มีใครสุขสบายทุกคนละค่ะมันลำบากทุกคนเพียงแต่ว่าเราเลือกที่จะทำให้มันดีขึ้นหรือแย่ลงเท่านั้นเองวันนี้อาจารย์ก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณจากใจน้องๆนะคะขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากให้คุณได้เห็นภาพนะคะว่าในโลกใบนี้ยังมีคนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรายังมีคนที่เขา ไม่มีแม้แต่บ้านนะคะไม่มีแม้แต่บ้านจะอยู่บางคนไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าพ่อแม่ตัวเองเป็นใคร เขาแย่กว่าเรานะ เราดีกว่าเขาในหลายช่องทางเลยดังนั้น พยายามเติมพลังบวกให้ตัวเองเยอะๆนะคะเติมบวกให้เยอะๆคิดพลังบวกเยอะๆแล้วก็พยายามอาจารย์จะพยายามถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่จริงๆค่ะขอบคุณจริงๆน้องสองแม่พูดไม่ออกแล้ว หนูไปจัดการแล้ว
โอเค นะครับ นี่นะครับคือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะอบอุ่นและมีความสุขมากนะครับสำหรับเด็กหากใครที่ อยากจะบริจาคนะครับผ้าอ้อมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับของผู้ใหญ่อะครับ แพมเพิร์สผู้ใหญ่ผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับที่เนี่ยรับอยู่นะครับเพราะว่าเด็กที่เนี่ยมีประมาณ400กว่าคนครับประมาณเกือบครึ่งเนี่ยเป็นเด็กที่ติดเตียง ครับเป็นเด็กติดเตียงคือไม่สามารถที่จะลุกเดินได้ต้องนอนตลอด ต้องนอนอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้ผ้าอ้อมเยอะมากนะครับที่นี่เลยมีความจำเป็นครับสามารถมาบริจาคได้นะครับบ้านราชาวดีหญิงนะครับใกล้ๆกับ ชลประทานนะครับ
ต่อไปดูบนท้องฟ้าลูก แม่ว่ามาแล้ว
นี่นะครับเราลองมาดูกันนะครับ นี่ ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับ
มาแล้วใช่ไหมคะลูก นี่ค่ะทุกคนค่ะ นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณนะคะที่ทุกครั้งที่อาจารย์ทำความดี จะเกิดปาฏิหาริย์บนท้องฟ้าสวยงามมากๆเลยทุกคนแคปหน้าจอให้อาจารย์หน่อยเร็ว พี่ซอกกวาดเลยค่ะเพราะวงใหญ่มากวงใหญ่มากเลยนี่นะคะเป็นสัญญาณที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราถวายไตรจีวรนะคะบุญใหญ่จริงๆค่ะเมื่อวานคุณหลงก็เพิ่งบวชไปเนาะห่มผ้าไตรแล้วก็เกิดไตรจีวรขึ้นเหมือนกันเกิดพระที่ทรงกฎเหมือนกันวันนี้นะคะอาจารย์
นี่นะครับ
confirm นะคะว่าสิ่งที่เราทำเมื่อกี้นี้ท่านได้รับค่ะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินองค์เทพเทวาท่านได้ยินเสียงของพวกเราท่านได้รับบุญนั้นจากพวกเราแล้วจริงๆถึงได้เกิดพระที่ทรงกฎวงใหญ่มากๆลูกศิษย์ขาออกมาหน้าบ้านแล้วช่วยถ่ายภาพพระที่ทรงกฎส่งมาใต้คอมเมนต์หน่อยเพราะอาจารย์อยากให้เห็นว่าฟ้าเดียวกันท้องฟ้าเดียวกันดูสิคะว่าคุณจะเห็นพระที่ทรงกฎเหมือนที่อาจารย์เห็นตอนนี้ไหมถ่ายภาพแล้วเอามาลงใต้คลิปด่วนๆเลยนะคะอาจารย์ขอร้องนะ แล้วก็บอกด้วยนะว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะ
นี่นะครับให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่นะครับตอนนี้แอดมินอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่นะครับถ้าใครยังไม่เห็นนะครับนี่ภาพที่แอดมินถ่ายนะครับเห็นเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎกลมๆเลยนะครับ
คุณเก่งค่ะ ไปถ่ายรูปไว้เร็วขึ้นแล้ว
นี่ครับ
ถ่ายไว้ลูกถ่ายไว้เก็บไว้ให้ทีมงานเก็บไว้
นี่นะครับดูภาพบรรยากาศนะครับเห็นไหมครับถ้าใครอยากจะแบ่งปันนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับไม่ต้องแบ่งปันเยอะนะครับเอาที่เราไหวการทำบุญนะครับไม่จำเป็นจะต้องทำเยอะการทำเยอะแล้วถ้าคุณเดือดร้อนอ่ะ อันนั้นไม่เรียกว่าบุญนะครับอันนั้นเรียกว่าเบียดเบียนตัวเองนะครับทำบุญเนี่ยเราเองจะต้องคือหนึ่งคือไม่ลำบากเราการให้ทุกครั้งการทำบุญทุกครั้งคือเราต้องไม่ลำบากตัวเอง ไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เยอะบางครั้งเนี่ยแค่เรามีจิตที่อยากจะแบ่งปันเราก็ได้บุญแล้วนะครับ การทำบุญเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้เงิน คุณสามารถให้ของที่คุณมีได้ เช่นคุณมีดินสอเก่าปากกาเก่าไม่ได้ใช้คุณอยากจะแบ่งปันนี่ก็เป็นบุญเหมือนกันนะครับการทำบุญไม่แปลว่าต้องใช้เงินอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ หากใคร มีเรื่องนะครับอยากจะติดต่อทางอาจารย์หรือติดต่ออาจารย์บีอาจารย์ตี้อยากได้ของมงคลติดต่อแอดมินซอหรืออยากไปทัวร์ก็ติดต่อแอดมินกบนะครับเบอร์ติดต่อคืออาจารย์โมเดลคือ 0629294146 อาจารย์ลิตาคือ 0653561628 อาจารย์บีคือ 0644254146 อาจารย์ตี้คือ 0639546154 แอดมินซอคือถ้าใครอยากได้ของมงคลนะครับติดต่อแอดมินซอนะครับคือ 0615193526 และถ้าใครจะติดต่องานทัวร์ติดต่อแอดมินกบคือ 0644659493 นะครับและวันนี้อยู่เพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกร ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ